สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับคุณครูเบลอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราจะเรียนกันหน่วย รักการอ่านนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น วันนี้คุณครูเบลมีเพลงมาให้เด็กๆ ได้ฟังด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เรียนรู้สิ่งดีๆ เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เรียนรู้โลกกว้างใหญ่ได้ในหนังสือ ได้ในหนังสือ เรียนรู้สิ่งดีๆ เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เรียนรู้โลกกว้างใหญ่ได้ในหนังสือ ได้ในหนังสือ
วิชาความรู้มากมาย มีให้ค้นคว้าจดจำ
สิ่งดีๆที่ต้องทำ ต้องรักการอ่านหนังสือ
วันละนิดวันละหน่อย เปิดอ่านบ่อยๆทุกวัน
อาหารสมองของคนขยัน ต้องรักการอ่านหนังสือ เปิดหนังสือเหมือนเปิดโลกกว้าง ตัวอักษรสร้างจินตนาการ นิทานการ์ตูนสนุกสนาน เรารักการอ่านหนังสือ หนูน้อยนอนหนังสือ หนูน้อยขยันหมั่นเพียร หนูน้อยยอดนักเรียน หนูน้อยอ่านหนังสือ หนูน้อยแสนฉลาด หนูน้อยมีความรู้ หนูน้อยที่รักของคุณครู หนูน้อยนอนหนังสือ อ่าน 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 อ่านหนังสือ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าหนังสือคืออะไร หนังสือคือการบันทึกความรู้ ความคิด เรื่องราวต่างๆ ลงบนแผ่นกระดาษ จัดทำเป็นรูปเล่ม มีหลายแบบหลายประเภท เช่น นิทาน เด็กๆดูตัวอย่างจากภาพด้านล่างเลยนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆนั่นก็คือ องค์ประกอบของหนังสือ อย่างแรกนะคะเด็กๆนั่นก็คือปก ปกนะคะเด็กๆจะมีชื่อเรื่องแล้วก็ภาพประกอบนะคะ และต่อมานะคะเด็กๆนั่นก็คือเนื้อหาจะอยู่ด้านในนะคะเด็กๆ ด้านในของหนังสือนะคะ จะมีภาพแล้วก็ตัวหนังสือค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ เรามารู้จักประเภทของหนังสือกันค่ะ ประเภทของหนังสืออย่างแรกนะคะเด็กๆ นั่นก็คือสารคดีนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ ประเภทของหนังสืออย่างที่สองนั่นก็คือ บันเทิงคดีค่ะเด็กๆ และประเภทของหนังสืออย่างที่สามนั่นก็คือสิ่งพิมพ์นั่นเอง เด็กๆเห็นไหมคะ นี่เขาเรียกว่าหนังสือพิมพ์นะคะเด็กๆ และต่อมานะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่ามีอะไรอีกคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตำรา ตำรานะคะเด็กๆก็เอาไว้เรียนหนังสือนั่นเอง ต่อมานะคะนั่นก็คือ วารสารนะคะเด็กๆ ดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ย และประเภทของหนังสือต่อมานะคะ นั่นก็คือ นิตยสารนั่นเองค่ะเด็กๆ หนังสือภาพ เด็กๆคิดว่าหนังสือภาพเป็นอย่างไรคะ หนังสือภาพนะคะเด็กๆ ประกอบไปด้วยภาพ 80% และจะมีตัวหนังสือเพียงแค่ 20% นั่นเองค่ะเด็กๆ เช่นหนังสือนิทานสมัยนี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูเอิญจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไร เราไปดูคุณครูเอิญกันเลยค่ะ
กิจกรรมศิลปะจากกล่องนม อุปกรณ์มีดังนี้ สี กาว กรรไกร กล่องนม กระดาษ มาเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถวาดรูปหัวสัตว์ตามใจชอบได้เลยนะคะว่าเด็กๆชอบตัวอะไรกันบ้าง ตัวนี้ครูเอิญวาดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ ม้าลายนั่นเอง มาเริ่มระบายสีกันเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆทราบกันไหมว่า ม้าลายสีอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ ม้าลายตัวสีขาว ลายสีดำนั่นเอง เติมแก้มให้น้องม้าลายสักนิด เพิ่มความน่ารักกันค่ะ หลังจากเราระบายเสร็จเรียบร้อย เราก็มาใช้กรรไกรตัดกันค่ะ เด็กๆต้องระมัดระวังในการใช้กรรไกรนะคะ เมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูกล่องนมที่เราเตรียมกันไว้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดครึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ตัดหมดนะคะ เราจะเหลือไว้ด้านหนึ่งนั่นเอง เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองตัดให้ได้นะคะ แต่เวลาเด็กๆเอากล่องนมมา เด็กๆตัดเรียบร้อยแล้ว เด็กๆต้อง ล้างน้ำเปล่าให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ ตัดครึ่งหัวสัตว์ที่เราระบายสีเรียบร้อยค่ะ เพื่อที่เราจะมาติดกล่องนมด้านบนและด้านล่างของกล่องนมนั่นเอง ทากาวแล้วก็ติดหัวลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กล่องนมของครูเอิญน่ารักใช่ไหมล่ะ ถ้าเด็กๆทำกันเสร็จแล้ว ส่งมาอวดครูเอิญในไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย